ต้องมีญาติเฝ้าตลอด24ชั่วโมงเลยเหรอคะ ไม่ต้องทำอะไรกันพอดี ไม่ได้ยินเหรอคะที่ฉันถาม ดิ่ง คุณรู้เรื่องคุณเศกได้ยังไงคะ ไหนคุณบอกว่าไม่ว่ายังไงคุณจะไม่มีทาง
ยังไงท่านก็เป็นพ่อผม ผมมาดูเพื่อความสบายใจ ว่าท่านจะไม่เป็นอะไร แล้วผมก็จะไป ส่วนเรื่องที่ผมจะรู้ได้ยังไงคุณไม่จำเป็นต้องรู้
คุณหมอเวทให้ยานอนหลับไปนะคะ แล้วคุณหมอก็ยังบอกอีกว่า ถ้ามาส่งโรงพยาบาลช้าไปกว่านี้ คุณเศกอาจจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้ค่ะ
คุณดูแลพ่อผมได้แน่นะ
คะ
ขนาดตอนนี้ ที่ท่านยังไม่ได้เป็นอะไรมาก คุณยังดูไม่เต็มใจเลย แล้วถ้าพ่อผมถึงขั้นที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องการการดูแลมากกว่านี้ คุณทำได้แน่หรอ
ดิ่งอย่าเพิ่งเข้าใจแพทผิดสิคะ แพทแค่อยากดื่มกาแฟเราให้พยาบาลมาเฝ้าแทนแป๊บหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มาสักทีอ่ะ
แดง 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 แดงลูก
คุณเศกคะ คุณเศกแพทอยู่นี่ค่ะ แพทอยู่นี่ค่ะ คะ
ผมได้ยิน เสียงเด็ก
ไม่มีอะไรนะคะคุณแค่ฝันไปนะคะในห้องมีแพทแค่คนเดียวเองค่ะ พักผ่อนนะคะ
แพท
ค่ะ
ผมอยาก เจอลูก
คุณเศก ไม่เป็นไรนะคะพักผ่อนก่อนนะแพทอยู่นี่นะคะ แพทอยู่นี่ค่ะ คุณเศก
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สุข
พี่ดิ่ง
บัคกะบูอินเตอร์